จบปัญหากินไม่พักหนักของหวานนี่เลยค่ะ เพอสูตรใหม่ตัวนี้เราทำมาสำหรับคนที่กินไม่พักหนักของหวานกินจนตัวแตกตัวตันพุงย้อยเพราะว่าตัวนี้ค่ะสามารถเข้าไปช่วยระบบขับถ่ายของเรานะคะ ให้ออกเกลี้ยงเลยแล้วที่สำคัญนะคะ ยังดึงไขมันเก่าออกไปเผาผลาญด้วยค่ะ ด้วยสารสกัดจากส้มสีเลือดนะคะ ตัวนี้จะสามารถดึงไขมันเก่าออกไปเผาผลาญบล็อกไขมันใหม่ ยับยั้งการดูดซึมแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันค่ะ แล้วก็ยังมี L-Carnitine ด้วยนะคะ ที่ช่วยเราเร่ง burn เร่งเผาผลาญค่ะ และยังมีไฟเบอร์ที่รวมกับบุกมาใน 1 ซอง 50 กรัม ฉีกซองเคี้ยวหนุบหนับที่มีปัญหาตัวหนาตัวตันเอวหนานะ ตัวเนี้ยช่วยได้ค่ะ ถ้าเราไม่กินเกินพิกัดนะ เอาอยู่จริง ๆ ค่ะ การันตีจากยอดขายเพอร์ไฟเบอร์ยืนหนึ่งตลอดกาลหลายล้านกล่องแล้วค่ะเพอร์เบอรี่บุกไฟเบอร์พัชบัช orange สูตรนี้สูตรใหม่ เป็นไฟเบอร์ช่วย burn ค่ะ มากกว่าการขับถ่ายช่วย burn ไขมันด้วยค่ะ